One, two, three, four.
ไม่เข้าใจเลยจริงๆ ให้เธอเป็นหญิงที่ดีที่สุดที่ฉันนั้นเคยเจอมา ยอมให้เธอเป็น my queen ให้เธอเป็น queen ของฉันคนเดียวและฉันก็คือราชาแต่เธอดันไปกับโจรสลัดที่ยศมันแค่กะลาสีฉันมีพระราชวังและทรัพย์สมบัติให้เธอพร้อมขอแค่เธอยอมจะทำทุกอย่างเพื่อเธอแต่เธอก็ทิ้งฉันไปโอ้ยฉันไม่อยากเชื่อเลย
เธอต้องการในสิ่งใด ฉันจะให้ทุกอย่าง ขอแค่เพียงเธอมีใจ อย่าทิ้งฉันได้เปล่า ที่เธอนั้นจะยิ้มเธอเป็นคนในฝันเธอคือคนที่ฉันนั้นต้องการเธอดันไปกับเขาเธอทิ้งฉันเอาไว้นั่นคือสิ่งที่ยังไม่เข้าใจเลยจับมือถือแขนดูแลเป็นกันเองเสียดายเธอไม่ใช่ girlfriend มันผิดที่รักที่ยังไม่ชัดเจนส่วนทางไปคนนั้นเองความรักของเรามันคงจะสายไปหัวใจเธอเลยมีไซส์ใหญ่วันนั้นที่เธอไปมองใครที่ฉันได้เห็นก็แค่ร้องใจ ฉันจ้องเธอแต่หลับตาเธอพูดว่าเธอไม่กลับมาแต่ลึกๆข้างในฉันยังคงเห็นเธอเป็นคนเดิมที่หายไปกับตาอยู่กับเขาเธอสบายดีไหมอยู่กับเขาเธอเป็นยังไงหยดน้ำตาที่มันรินไหลฉันคิดถึงเธอจะได้ยินไหมมองดูท้องฟ้าดวงดาวยังคู่จันทร์เธอมองที่ฉันทำไมไม่คู่เธอคืออันที่จริงเธอไม่ได้รักกันเธอไปรักมันฉันเองก็แซดเลยฉันเป็นพลอยแล้วก็แหวนเงินทองเอามากองให้เธอได้มากกว่าเธอต้องการเป็นปราสาทหรือวิมานฉันสามารถให้เธอได้ทุก
อย่างไม่เข้าใจเลยจริงๆ ให้เธอเป็นหญิงที่ดีที่สุดที่ฉันนั้นเคยเจอมา ยอมให้เธอเป็น my queen ให้เธอเป็น queen ของฉันคนเดียวและฉันก็คือราชาแต่เธอดันไปกับโจรสลัดที่ยศมันแค่กะลาสีฉันมีพระราชวังและทรัพย์สมบัติให้เธอพร้อมขอแค่เธอยอมจะทำทุกอย่างเพื่อเธอแต่เธอก็ทิ้งฉันไปโอ้ยฉันไม่อยากเชื่อเลย
ก็จะรบกวนเพื่อนๆนะครับ ช่วยดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับมีอีกช่องทางหนึ่งก็คือการโดเนทนะครับ ผมจะแปะรูปไว้นะครับ แล้วก็จะมีลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับเพื่อนๆที่อยากช่วยสนับสนุนให้ช่องที่อยู่ด้วยกันไปนานก็ไปสนับสนุนได้นะครับ แต่แค่ดูโฆษณาผมก็ขอบพระคุณมากๆแล้วนะครับ ขอบพระคุณครับ